One, two, three, come on!
Come on, come on.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันช่วงบ่ายๆฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศสูงสุดก็แค่ 19 องศาเท่านั้นเองค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เที่ยวมืดเที่ยวลมเที่ยวสรวนปรวนแปรเที่ยวฝนปล่อย ช่วงนี้แสงสว่างกำลังออกมาแล้วนะคะ ช่วงเลยเที่ยงขึ้นมาโตโต้ก็ไปบ้านเพื่อนพ่อใหญ่นะคะ ช่วงเช้าก็ทำงานบ้านไป เลยเที่ยงมาก็ไปบ้านเพื่อนพ่อใหญ่ 3-4 ชั่วโมงเขาให้ช่วยตัดต้นไม้รอบๆบ้านนิดนึงแล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้เขา เดือนนี้ก็เพิ่งได้ไปครั้งเดียวนะคะ อันนี้ครั้งที่สองเขาก็ให้ไป 3-4 ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะคะ ได้เสริมเติมกันไปเงินทองก็เผื่อได้ไปใช้ทางบ้านเราตอนไป holiday นะคะ ไปพักร้อนทางบ้านเราอีกเดือน2 เดือนค่ะ ค่า ปลาร้าปลาทูปลาแดกก็ว่ากันไปได้เสริมเติมกันไปงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขก็ว่ากันไปสู้ๆและอดทนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยนะคะ ทุกคนค่ะถ้าได้ไปเที่ยวข้างนอกก็จะมีคลิปการท่องเที่ยวผสมผสานกันไปค่ะ เมื่อกี้ไปตลาดนัดแล้วก็มีถ่ายคลิปไว้บ้างนิดนึงนะคะ ตลาดนัดวันอังคารตลาดนัดก็มีอยู่ครึ่งลานกลางเมืองเท่านั้นเองนะคะ และถ้าวันเสาร์ก็เต็มลานใหญ่เลยส่วนมากวันเสาร์ตัวเองจะถ่ายคลิปก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะ การถ่ายคลิปการท่องเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ เรื่องติดหน้าคนเรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้คนฝรั่งมังค่าความเป็นส่วนตัวของเขายิ่งสูงมากเราต้องระมัดระวังจริงๆ ถ้าจะถ่ายคลิปการท่องเที่ยวนะคะ บางคนก็ถามอยู่ค่ะ แต่ก่อนว่าเวลาไปเที่ยวตรงนั้นไม่ค่อยเห็นมีคนไม่ค่อยเห็นมีนี่ คนน่ะมันเยอะอยู่แต่ละบางครั้งเราก็เลี่ยงการถ่ายหน้าถ่ายตาเขา ฝรั่งบางคนเขาก็ไม่ชอบเลยเขาเดินเข้ามาหาเราเลยเคยเจอหลายครั้งแล้วค่ะที่ผ่านมาเดินเข้ามาหาโตโต้เลยเธอถ่ายฉันทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เราถ่ายสาดไปไกลบอกว่ามันติดเธอที่ไหนบางครั้งก็ชี้แจงให้เขาดู เธอจะดูไหมล่ะบางครั้งเขาก็ขอดูก็ไม่ติด บางครั้งก็ติดแบบไกลๆเราก็จะพยายาม เลี่ยงได้เลี่ยงเอานะคะเพราะว่าฝรั่งเขาก็ชอบความเป็นส่วนตัวของเขาสำหรับไปตลาดเมื่อกี้ก็ซื้อของสดล่ะค่ะส่วนมากจะไปซื้อเองนะคะพวกปลาพวกกุ้งพวกแซลมอนอะไรต่างๆหรือว่าผักที่โตโต้ชอบช่วงเช้าพ่อใหญ่แกก็ไปหาซื้อของแกไปพวกชีสพวกเนยพวกอะไรต่างๆของเขาไปนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำงานมาปั่นจักรยานมาเสียงแหบเสียงแห้งนะคะลมเข้าคอเข้าอะไรถ่อลมไปนะคะ ดื่มน้ำร้อนน้ำอุ่นไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะหัวเลี้ยวหัวต่อก็ว่าได้นะคะทางบ้านเราก็ยังฝนฟ้าเยอะอยู่นะคะทางบ้านโตโต้วันนี้ก็ตกแทบทั้งวี่ทั้งวันทางกรุงเทพก็ตกนะคะปลายฝนต้นหนาวก็ว่าได้แต่ปีนี้ฝนมาเยอะน้ำมาหลากมาเยอะนะคะสงสารพี่น้องทางเหนือทางใต้ทางที่น้ำท่วมจริงๆนะคะเราก็ได้แต่ส่งใจไปช่วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนตลอดปลอดภัยนะคะสู้ๆกับภัยธรรมชาติกันนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับพ่อใหญ่ก็ไล่ออกจากบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะเราเหนื่อยนะคะกลับมาบ้านเราก็เหนื่อยแล้วทำนู่นทำนี่มาก็นั่งรอเราจ้องงองอยู่บางครั้งก็สงสารอยู่ค่ะแต่วันนี้ไล่ออกจากบ้านไปเลยค่ะไปหาเดินคนเดียวนะคะปกติโตโต้ก็จะไปเดินกับแก บางครั้งก็เดินกันนู่น 4-5 กิโลก็ว่าได้นะคะแล้วก็กลับมาแล้วก็เดินวนรอบเมืองรอบวงแหวนรอบนอกก็ว่ากันไปแต่วันนี้โตโต้เหนื่อยนะคะปั่นจักรยานกลับมาบ้านก็เลย รู้สึกว่าทั้งเหมือนเป็นหวัดด้วยนะคะ ก็เลยบอกให้แกไปคนเดียวก็ไปเถอะนะอย่ามาตัวติดกันนักเลยอย่ามารักฉันนักเลยบางครั้งก็ว่าแกนะคะแกล้งพูดใส่กันนิดหนึ่งนะคะโชคดีว่าเราก็ให้ความเป็นอิสระเสรีแก่กันแกก็บางครั้งแกก็ปล่อยเราเราอยากไปเดินคนเดียวไปเหินไป ร้านเสื้อผ้าร้านของกินร้านอะไรเราก็นี่นะคะเราก็ต้องให้อิสระกันแกนัดเพื่อนนัดอะไรไปกินกาแฟเราก็ต้องไม่ต้องไปตามกันนะคะให้อิสระเสรีทางความคิดให้อิสระเสรีทางการ ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาเพราะว่าโตโต้เองก็กับแฟนรวมที่รู้จักกันมาก็เป็น10 ปีได้อยู่กันมาก็8 ปีกว่าใกล้จะ9 ปีแล้วแล้วก็เมืองนู้นนี้ทุกตอกซอกซอยเราก็รู้หมดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราเฝ้ากันตลอดเวลาเรื่องกระทบกระทั่งกันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเล็กเรื่องใหญ่แต่เวลาทำอะไรด้วยกันเราก็ทำไปอะไรไปนะคะการใช้ชีวิตกับฝรั่งมังค่าก็จะประมาณนี้เรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนแปลงเขาอะไรเขาถ้าเขารักเราเขาก็จะเปลี่ยน ตัวเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยน สิ่งที่เคยทำถ้าสิ่งไม่ดีเขาก็จะเปลี่ยนจะปรับเองนะคะเราอย่าไปจี้ไปคิดว่าจะไปปรับคนนั้นไปเปลี่ยนคนนี้เขาก็ไม่เคยจี้เรานะคะยิ่งเรื่องโลกออนไลน์ต่างๆนี่ค่ะเพื่อนโตโต้ก็ยังพูดอยู่ค่ะพี่ที่รู้จักกันนะครับแต่แฟนเขาเป็นคนเช็คหมดนะครับมือถือโทรศัพท์เช็คไลน์เช็คเฟซบุ๊กอะไรของแฟนหมดทุกอย่างเธอคบกับใครเธอคุยกับใครใครมาคอมเมนต์บ้างโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นโตโต้ไม่ได้หรอกค่ะเราเป็นสาวโซเชียลมีเดีย เราอยู่กับโลกออนไลน์ด้วยนะคะโตโต้ก็พูดอย่างนี้เลยนะคะบอกแฟนตลอดนะคะเราชี้แจงแถลงการออกไปเธออย่ามาหึงมาหวงกับตามโลกออนไลน์นะโลกออนไลน์มันก็คือโลกออนไลน์โตโต้ก็บอกงี้นะคะถึงเขาจะมาชอบฉันในโลกออนไลน์เขาจะมาคอมเมนต์หวานๆมาจีบมาอะไรก็ช่างเขาเขาไม่ได้เจอตัวฉันฉันไม่ได้ไปนอนกับเขาโตโต้ก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ขึ้นเสียงใส่นิดนึงแกล้งขู่แกล้งข่มไปหน่อยนึงนะคะถ้าจังหวะที่ข่มได้ใช่ไหมคะ แล้วโตโต้เองก็ไม่เคยไปจี้แฟนเรื่องWhatsAppเรื่องอะไรต่างๆของเขานะคะเราก็รู้นิสัยใจคอแฟนอยู่ประมาณไหนนะคะบางครั้งถ้าเราคิดแบบหยาบๆถ้าเราจะหึงจะหวงกันตลอดเวลา แต่การที่แฟนตัวเองสามีตัวเองหึงตัวเองมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่ค่ะก็แสดงออกว่าเขาก็รักเรานั่นแหละค่ะแต่ถ้าเขาไม่หึงเราเลยไม่รักเรา เราจะทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะการที่สามีหึงก็อุ้ยเธอหึงฉันนะมีคนมาหึงเราแสดงว่าเราสวยเรายังมีเสน่ห์อยู่แฟนเรายัง รักเราอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าจะหึงกันเกินไปเช็คทุกสิ่งทุกอย่างมันสร้างความอึดอัดให้แก่กันนะคะเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ต้องให้อิสระให้เกียรติซึ่งกันและกันเราก็รู้อยู่ค่ะว่าตอนนี้สมควรทำอะไรตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราก็ต้องรู้ตัวเองแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งมังค่าก็ต้องชัดเจนนะคะ ชัดเจนคือว่าแบบไหนแบบไหนก็คุยกันวันต่อวันอย่าไปสะสมความโกรธความเคืองกันนะคะสะสมเงินสะสมทองสะสมไปค่ะสะสมเยอะยิ่งได้เยอะสะสมไปอาจจะรวยขึ้นมาก็ว่ากันไปแต่สะสมความโกรธความเคืองขุ่นข้องหมองใจกัน แฟนโตโต้เองจะบอกตลอดถ้าโตโต้ขึ้นเสียงหน่อยนึงแกก็จะนะคะแกก็ทำเหมือนกลัวเหมือนอะไรอย่างนี้แกบอกว่าค่อยๆพูดค่อยๆนู่นค่อยๆนี่ไม่ปัญหาอะไรเราคุยกันเคลียร์กันไปวันต่อวันอย่าสะสมความโกรธแกจะบอกโตโต้ตลอดนะคะตอนที่อยู่กับสามีคนไทยโกรธกันขึ้นมาทีนึงนะคะบางครั้งโตโต้ไม่พูดด้วยเป็นอาทิตย์แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันซักผ้าซักผ่อนทำกับข้าวถูบ้านอะไรก็ทำไปทำแบบขึงขึงขังขังทะมึนทะแมงใส่กันนิดๆนะคะแต่ก็นั่งกินข้าวด้วยกันแต่ไม่พูดกันนะคะจะสะสมไปสะสมมา ถึงจังหวะใดจังหวะหนึ่งมัน ปุ้มขึ้นมานะคะมันก็ได้เลิกลากันไปมันก็จะจูนกันกลับคืนมายากนะคะการใช้ชีวิตคู่นี่แหละค่ะถ้าพยายามเคลียร์กันได้ใครผิดใครถูกบางเรื่อง อย่างเวลาไปเมืองไทยก็เหมือนกันอันนู้นอันนี้ถ้าเราหลงพูดคำนี้คำนั้นใส่แฟนเราก็จะขอโทษเขาเลยนะคะใครผิดใครถูกก็ช่างตราบใดที่ยังคิดว่ายังเป็นสามีกันอยู่สามีภรรยากันอยู่ใครจะขอโทษใครก่อนก็ขอโทษไปอย่าคิดว่าเสียเชิงฉันเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นเมียนะฉันเป็นผัวนะมันจะเสียเชิงฉันนะถ้าจำเป็นฉันไปง้อมันก่อนไม่ได้ฉันจะให้ผัวฉันง้อฉันอย่างเดียวฉันจะให้เมียฉัน ถ้าเป็นแบบนี้มันยากนะคะยากที่จะอยู่ด้วยกันนะคะพยายามอันไหนก็เคลียร์กันไปวันต่อวันแต่นี่ก็คือพูด ตามความคิดโตโต้นะครับประสบการณ์ของโตโต้ที่เคยผ่านมาแล้วกันตอนที่อยู่กับแฟนคนไทยทำใส่กันสารพัดทั้งหึงทั้งหวงทำกระแทกแดกกันดันกันหลายอย่างนะครับพอเรานึกทบทวนขึ้นมา ที่ผ่านมาเราจะว่าเราถูกหมดมันก็ไม่ได้เขาก็มีส่วนนี้เขาก็มีส่วนนั้นเราก็คิดไปนะคะแต่การใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งส่วนมากเขาชอบความชัดเจนนะคะมีอะไรก็คุยกันอยากได้อะไรก็บอกให้ได้เขาก็ให้ให้ไม่ได้เราก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแฟนโตโต้จะบอกตลอดนะเธออยากซื้ออะไรเธออยากทำอะไรเพราะเขารู้ว่าหนึ่งเราไม่ใช่เด็กแล้วนะคะเราก็จะคำนึงถึงว่าประโยชน์ของมันเราได้อันนี้มาเราจะใช้ทำอะไรมันเป็นประโยชน์กับเราไหมมันกินและเป็นยังไงอาหารการกินก็เหมือนกันคำนึงถึงประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่อยากจะอ้วนเหมือนกันนะคะหุ่นแบบนี้แหละค่ะแต่มันไปไหนมาไหนมันก็คล่องนะคะไม่ใช่ว่าไม่กินเยอะนะคะกินเยอะนะคะแต่กินผักผลไม้เยอะมากส่วนมากนะคะ เช้าๆโตโต้จะหั่นผักหลากหลายอย่างผสมกันแตงกวา มะเขือเทศทั้งไอ้ผักกาดผักอะไรต่างๆนะทั้งลวกทั้งไม่ลวกนะคะผสมกันเป็นจานๆเลยนะคะกินผักมันก็ทำให้เราระบายดีอะไรดีนะคะสุขภาพก็ดีนะคะตามที่เราทำมาก็ว่ากันไป นะคะนี่แหละค่ะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกหน่อยคุณผู้ชายก็คงกลับมาล่ะค่ะคิดว่านะคะเพราะโตโต้บอกว่าออกไปเลยค่ะไปเดินไปเหินคนเดียวเธอไม่ต้องมารอฉันหรอกฉันเหนื่อยมาแล้วแกก็รีบ เตรียมตัวไปนู่นไปนี่ก็ไปของแกไปนะคะเดี๋ยวแกเหนื่อยแกก็กลับมาเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่ากลับมาตายหลังนะคะทุกคนค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะสู้ๆกันทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ